สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผู้ชม
ค่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ะ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เฮากะสิมาเว้าอ่าเรื่องตัวเลขของบ่าวเซียง03เนาะ
ครับผมครับ
อืมในส่วนของบ่าวเซียง03นี่เป็นจังไดได้ไปแนมเบิ่งจักเที่ยได้ไปจอบไปซ่อมเบิ่งจักเที่ยไปตัวเลขเพิ่นมาไปได้ไป
ไปจอบมาแล้วไปสัมผัสมาแล้ว
ไปสัมภาษณ์มาแล้ว
ครับผมไปสัมผัสมาแล้ว
อืมแล้วบัดนี้ตัวเลขตัวเลขงวดนี้เพิ่นเพิ่นให้สามตัวให้สองตัว
เพิ่นให้มาสองโต
ให้ให้สองตัวมาแม่นบ่
ให้ให้สองโตให้สองคู่นั่นล่ะไป เพราะว่ามันมันมันกลับ อ่า มันเป็นเลขกลับมานะมันกะซ้ำสี่โต
โอ้ให้ให้ว่าให้สองคู่คันกลับแล้วมันสิเป็นสี่ตัว
ครับผม ครับผมครับ
บัดนี้เพิ่นว่าในส่วนเลขที่เพิ่นไปเอานี่ยังยังเป็นเลขปู่ฤาษีลิงดำคือเก่าบ่
แมน
คือเป็นเลขไอ้ที่เพิ่นว่าไปเอาอยู่เมืองผีคือเก่าบ่เพิ่นว่า
แมนลงลงไปเมืองผีคือเก่าครับ อ่า ลงไปเมืองผีคือเก่าไปเอาน้ำปูลือสีลิงดำคือเก่า อ่า
อืม
แต่ปกติแล้วที่เคยบอกว่า ไอ้เพิ่นสิลงไปวันพระนะครั้งนี้เพิ่นบอกว่าปูลือสีลิงดำนะเอิ้นเพิ่นลงไปก่อนว่าซั่น
โอ้ เอิ้นลงไปก่อนปกติแล้วปู่น่ะสิให้สิให้สิให้วันพระ
ครับ ใส่วันพระ ครับก็คือมื้อนี้ล่ะคืนนี้
อืม แต่แต่ว่าบัดนี้ปู่มาให้ก่อน
แมนเพิ่นเพิ่นเอิ้นลงไปก่อน ว่าปู่สิไปธุระไปให้ดอกไม้สวรรค์ทางอื่น
โอ้เพิ่นสิเอาดอกไม้สวรรค์ไปให้ทางอื่นนำ
อ่า ครับครับ
โอ้คันตัวเลขมาจากทั้งอ่ามาจากสิ่งลี้ลับนี่สิเอิ้นดอกไม้สวรรค์โลดเนาะ
แม่นบ่เนาะ
เป็นเป็นเออเป็นเป็นเอิ้นดอกไม้สวรรค์ก็เป็นที่แปลกดิที่จริงแล้วอ่างวดที่แล้วเนี่ยให้03มาเนี่ย
อืม
มันบ่เป็นตาออก
แม่นอยู่ครับ
นะนะ มันบ่เป็นตาออกก็เลยบ่ได้ลงทุนนำดอก
กะจักไปสิว่ามันสิออกเลขเก่าเนาะ
อืมมันเลข03เนาะผู้ใดสิไปซื้อเนาะบัดนี้งวดนี้บัดงวดเฮาแล่นนำนี่สิเป็นจั่งใดนะ
อืม
เนี่ยหรือบัดเฮาบ่คันเฮาซื้อนำสิบ่ออกซะหรือสิตัดสินใจบ่ซื้อนำสิออกซะจั่งซี้นะ
นั่นแหละครับ
มันเป็นในสองแง่สองมุมอยู่จักสิว่าจั่งใดอืมแล้วบัดนี้สำหรับบ่าวบ่าวเซียงนี่ให้เลขสองตัวมาเป็นเป็นตัวใด
เป็นเดี๋ยวเด้อ
เอาเอามาซอยกันวิเคราะห์เบิ่งดูเปลี่ยนเปลี่ยนจั่งใดเปลี่ยนแต่มันเข้ากับทางใดแหน่เปลี่ยนจั่งใด
อ่า
ไปสัมภาษณ์แต่มื้อใดนี่
สัมภาษณ์มือว่านเลยครับผม
ไปสัมภาษณ์โอ้
แมนสัมภาษณ์มือว่าน
ไอคลิปคลิปสัมภาษณ์เล่านี่ก็ลงไปไปนี่
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
โอ้คลิปสัมภาษณ์
ลงไปแล้วครับ
คลิปสัมภาษณ์ไอ้บ่าวเซียงน่ะ
ครับผม
เห็นบ่ครับนี่เห็นเห็นบ่ชัดบ่ครับ
เห็นอยู่ค่ะ ชัดอยู่ค่ะ
ชัดบ่
ชัดค่ะ
นี่เนาะ
จ้า
เอาบัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งจังซี่เบิ่งบัดเบิ่งเอาวิ่งหกอีกแล้วงวดนี่
วิ่งหก
อ้าวงวดก่อนให้03วิ่งหก
แมนครับ
เนาะงวดนี้เนี่ยให้สามเจ็ดเจ็ดสามกับสองเจ็ดเจ็ดสองเอ้าเป็นเลขไอ้น้องตัวนี้เนาะ
ครับ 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 แต่ให้โตเน้นคือให้เน้นสองเจ็ด
โอ้เน้นมาให้อยู่ก็คือน้องเน้นมาให้สองเกตแต่ว่าในส่วนวิ่งวิ่งหกเนาะ
ครับผม ครับ
เห็นชัดบ่ครับผู้ชมครับ เห็น
ครับชัด
ชัด
เห็น
ครับ
ค่ะ
ชัดเนาะ
ชัดอยู่ชัดอยู่
ค่ะ
อืมหมายถึงในกล้องก็เห็นชัดอยู่เนาะ
ชัดค่ะ
ครับ
ชัดค่ะ
เพราะว่าบัดทีว่าโอ้ยคือเห็นบ่ชัดบัดทีว่า
มื้อวานนี่เว้าถึงมื้อวานนี่ทั้งบุญนำโชคลงไปนะมีคนบอกว่าอยู่กลับตัวเลขมันกลับ อ่า ว่ามันกลับอ่าแต่อันนี้ทางบุญนำโชคก็ขอโทษนำด้วยครับ ผม อ่า นี่ละเอาเบิ้งนี่ก็ได้สั่นนะคันว่าไอ้ไอ้ตัวเลขมันบ่ชัดนะนะในช่องบุญนำโชคนะ
อืม โอ้
นะ
แล้ววันนี้ในส่วนเลขสามตัวก็คือว่ามื้อนี้อ่ามื้อวานที่ไปสัมภาษณ์คือว่าเพิ่นสิให้สามตัว
เพิ่นสิให้อยู่
นำ ให้อยู่บ่
ให้ครับ แต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวอีกสองสามมื้อมาเอาเด้อว่าซั่น
โอ้สองสามมื้อมาเอาเลขสามตัว
อ่าแล้ว แมนรอบนี้แปลกอยู่ว่า เอ้า สัมภาษณ์เสร็จแล้วอ้าวให้ให้บักฮุงสุกไปชงกาแฟให้กินแล้วว่า เอ้าอยู่ซื่อก็สิบอกเลขสามตัวอ่างวดนี้มันแปลกว่ามี
ว่ามีเลขสามตัวพร้อม
สิ แมนครับผมครับ
นี่แหละครับประเด็นสำคัญบาดนี้เนาะอ่าเข้าสู่ประเด็นสำคัญแล้ว เลขสามตัวเนี่ย หลังจากที่เราเคยให้แค่สองตัวเนาะงวดนี้เราสิให้สามตัว
แมน ครับ
นี่ล่ะเฮาก็สิเอามาวิเคราะห์กัน ถ้าเบิ่งว่าเลขสามตัวสิเป็นลักษณะใดอีกจักมื้อก็
อ่าสามสี่มื้ออ่าสองสามมื้อสามสี่มื้อก็เอาง่ายว่า เห็นเพิ่นยามใดเพิ่นสิให้ยามนั่นล่ะ
ห่วยมัน
เพราะว่าเพิ่น
นี่ล่ะมองสำคัญนี่มันน่ะตามตัวหาบ่พ้อแล้วกันตามคันอีกสองสามมื้อนี่ตามบ่พ้อสิไปตามอยู่ไส
ตามโตเพิ่นยากอยู่ อืม
ทั้งๆที่บุญนำโชคนี่เฮือนอยู่ข้างกันแท้ๆนี่ยังบ่พ้อเลยหมู่เฮาสิไปตามอยู่ไส
ครับ
ก็จั่งใดก็ฝากบุญนำโชคถ้าเบิ่งแหน่ถ้าจอบเบิ่งแหน่เพราะว่าอ่า เอาง่ายๆว่าเราเป็นวิศวการโยธาย่างอย่างเดียวเออ
วิศวการโยธาเถอะค่ะ
เออ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ให้ว่า
อืม
ย่างอย่างเดียวย่าง
ไปแล้ว
ยาง
อืม
อ๋อ
อ่าถ้าแต่ว่าคำว่าย่างนี่ก็รู้จักดีเราอยู่กับยายสองคนบ่
ครับ
เรารู้จักว่าเอออะอาหารยายสิเบิดแล้วตัวนี่เราก็ฟ้าวไปหาไปตึกปูตึกปลาหรือว่าไปหาหอยหาปู
อื ม
อื
มาไว้ให้ยาย
ม
มาเฮ็ดแนวกินไว้ให้ยายไว้ให้ยายเรียบร้อยแล้ว เป็นวิศวการโยธาอีกย่าง
ไปต่อ
ย่างย่างไปในจังหวัดน่ะระยะทางที่บางที่นี่เป็นร้อยกิโลไปกลับน่ะ
มื้อวานนี่ก็เห็นว่าเก็บผักขี้เหล็กมาขาย ได้อยู่20บาท
โอ้ไปเก็บผักขี้เหล็กมาขาย
อ่า ขายกำละ5บาท ได้ได้20บาทว่าซั่น
โอ้ให้ว่าชีชีวิตสำหรับชีวิตเราก็บ่แม่นว่าผู้ที่ไปรับจงรับจ้าง เนื่องจากว่าสติเราให้ว่าเกินก็ว่าได้เนาะ
ครับผมแม่น
คันคันไทบ้านเราเอิ้นว่าเกิน
ครับ
เกินหรือขาด
ก็จั่งใดล่ะ
หมายถึงสติสตางค์เราเนี่ยเราเกินหรือขาดมันจังว่าจั่งใด
สิว่าเกินบ่ฮึเกินบ่ผมว่าขาดดีกว่าเอ้าขาดรึเกิน
ขาด
เอ้า
อ้าวจักสิว่าขาดรึเกินเอาเอาจั่งซี้ให้ว่า
เอา
อ่า
บ่พอดีนะ
สติเลาบ่นั่นดอก เนาะสจะบ่แม่นว่าผีบ้า
บ่เต็มร้อย
บ่เป็นบ้า
อ่า
บ่เป็นบ้ารู้จักเบิดซุอย่างซุแนวรึรึเราสิคิดมากไปเองที่จริงตัวเลาเลาสิว่าเลาบ่เป็นบ้าก็ได้เพราะว่า
ครับ
อ่าเลาสิอยู่กับสิ่งลี้ลับนะเลาเลาสิสัมผัส
ครับ
อืม
กับสิ่งลี้ลับลางเที่ยก็ย่างไปนำทางเว้าผู้เดียว
ครับแมน
เว้าผู้เดียว แต่ว่าเลาอาจสิเว้ากับสิ่งลี้ลับอิหยังจั่งซี้ก็ได้
ครับครับ
แต่ว่าที่จริงแล้วน่ะอ่าเรามองจั่งซี้โอ๊ยก็ย่างเว้าผู้เดียวก็ว่าผีบ้าแหล้วเนาะ
อืม
อืม
แม่นบ่ซั้น
คนส่วนมากมอง
อืมแม่นบ่ซั้น
อืม
แม่น
แต่ว่าตัวเลาเองเลาว่าบ่เป็นบ้า เลากำลังสื่อสารกับปู่ฤาษีลิงดำรึอิหยังต่างๆนานาที่อ่าเป็นสิ่งลี้ลับเนี่ย
บ่ ครับ
จ้ะ
ครับ
ที่เรามองบ่เห็นเนี่ย
จ้ะ
เลาว่าเลาสิบอกห้างวดนี่เนาะ
ครับ
เลาว่าเลาสิบอกห้างวดนี่เลาบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย เลาบอกว่าเลาเลาก็งวดนี้งวดที่ที่เท่าใดนี่งวดต่อไปนี่คืองวดที่สอง
งวดที่สอง
งวดที่สองเพิ่นสิให้ห้างวดก็คือเหลืออีกสี่
ครับ เหลืออีกสามแล้วเนาะ
เหลืออีกสาม
อ้าวกับเพราะว่างวดงวดนี้ให้แล้วเด้
โอ้งวดนี้ปล่อยแล้วนี่โอ้
งวดนี้วันที่
นี่เด้
งวดนี้ปล่อยแล้ว
สอง
อ่า
งวดนี้สิถูกบ่ถูกกันรุ่นล่ะ วันที่อ่าสิบหกนี่ล่ะแม่นบ่
อ่า
อืม
วันที่หนึ่ง
แมน
วันที่หนึ่ง
หนึ่งตัว
เออ
เออ
เม
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
ษา
วันที่หนึ่ง
ข้ามอืม
หนึ่งเมษาหกห้า
หนึ่งเมษาก็ไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดงวดนี้นี่เราสิเอาจั่งใดเราสิไปซื้อนำหรือบ่ซื้อนำฮะคันเราซื้อนำสิบ่ถูกซะบ่
หึ
อืม
คันคันเราซื้อนำพั้นสิบ่ออกซะบ่เลขซั้นหนิ
แม่ อืม
อืม
คันสิบ่ซื้อก็คือจั่งสิออก
อืม
นะ
อืม
งวดว่างหนึ่งเก็บหนักรึงวดนี้สิเก็บคิงตื่มเข้าไปซะอะนะนี่ก็โอ้ยอุกอั่งอยู่ดอกจักแนวใด
แต่ถามมาเลขเพิ่นก็เป็นแต่พ่ออันนี้ไว้อยู่ดีล่ะครับผม
เลขสวย
เพราะว่ามันความหมายเลขมันบ่หลาย
อืมเลขบ่
กับสองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามซื่อๆเนาะ
ซื้อก็กะว่าสิได้หลายเติบพู้นแหล้วเนาะคันสิได้กำไรเที่ยละร้อยสองร้อยก็บ่ซื้อแล้วเนาะก็ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวเอาสิบ่ดีบ่แฮ่งบ่เสี่ยงตั่วแม่นบ่ซั้น
อ่า มีมี FC ท่านหนึ่งนะครับผมสงสัยว่า อ่า บุญน้ำโชคครับ เพิ่นให้เลขสองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามเป็นหยังเพิ่นคือให้วิ่งหกอ่า บุญน้ำโชคก็เลยตอบไปว่า ผมก็ยังงงอยู่ตอนนี้นะอ่าเทียกรเพิ่นบอกศูนย์สามบอกห้าเจ็ดให้วิ่งหกเออมันก็เข่าของเพิ่นเบิด
ไอ้ อืม
อ่า
นี่ล่ะประเด็นสำคัญแล้วคันคันวิ่งหกคือสิวิ่งซุงวดแท้งวดนี้ก็วิ่งหกอีกแล้ว
อืม มันก็บ่แน่เด้ครับมันอาจสิมาได้เด้
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นบนเป็นล่างบ่วิ่ง
อ่าบอครับบอได้บอก
บ่บอกว่าเป็นบนเป็นล่าง
ครับบอได้บอก
ฉะนั้นแล้วก็งวดที่แล้วให้วิ่งหกเนาะมันมันไปถึงหกบนหรือหกล่าง
ครับ หกหกถือบน
หกบนหกบน
หกบนเนาะ
หกหกถือบน
ครับหกบน
เพราะฉะนั้นเราก็สิจับเอาประสบการณ์งวดว่างหนึ่งนั่นล่ะมาใช้
อ่า
คันคันสมมุติว่าสิคันสิวิเคราะห์ว่าแต่ว่าที่จริงแล้วน่ะอย่าพลาดทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
เพราะว่า
ปลอดภัย
เอาง่ายๆว่าคนคนสติบ่ดีมักสิบอกเลขถูกเดะอา เอาง่ายๆผู้ไปสัมภาษณ์จนบ่รู้เรื่องพุ่นล่ะเว้ากันลางเที่ย
เออ อ่า
จินอ่าจินตนาการเขาหลาย
แม่นแม่นครับ
จนเว้ากันบ่รู้เรื่องเว้าคนละอย่างกันเลย
ทางทาง FC บอกว่าอ่าบุญนำโชค คือบ่ให้บ่าวเสี่ยงเว้าแหน่บ่าวเสี่ยงเว้าคอยอีหลีครับ บุญนำโชคได้เอียงหูฟังดิแล้วค่อยถ่ายทอดต่อ เพราะว่าเราเราแทบบ่มีแฮงเว้าอ่าเราสิเว้านะ
บ่บ่มีแฮงเว้าอยู่แต่ว่าเป็นคนที่เว้าค่อย
เออ อ่าอ่านั่นล่ะนั่นล่ะเว้าคอยแฮงอีหลีครับ
อ๋อก็ลองเบิ่งนะครับว่าอีกสามมื้อเนี่ย อีกสามมื้อเนี่ย ตัวเลขบ่าวเชียงเลขสามตัวสิเป็นตัวใดเราก็บ่ปล่อยเที่ยเดียวให้มันแล้วโลดเนาะเฮ็ดคลิปเดียวแล้วโลดเนาะอืมอันนี้ยังสิมีมาคลิปสองคลิปสามอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮามันนักรุ่นอยู่แล้วเด้เออแม่นสิไปย่างฮอดใจเฮาก็สินำหาให้พ่อวันต่อไปเพราะว่างวดบางหนึงเราถูกแล้วเด้
อ่าครับ อ่า
ถือว่าให้เลขตัวเดียวถูกนี่บ่ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาครับ
หากก็สิถือว่าฟุกก็ว่าได้ แม่นบ่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้เขาก็
ค่ะ
ทางงวดนี้เขาอีกบ่ฟุกแล้วบัดนี้พี่พ่อพี่น้อง
แม่นแม่น
บ่ฟก
อ่า
ครับ
บ่ฟกอ่า
คนในประเทศนี่ที่สิรู้จักบ่าวเชียงในในนามบ่าวเชียง 30 เบิด03เบิด
ศูนย์สาม อ่าศูนย์สาม
นะ
ศูนย์สาม
เพราะว่าเลขงวดแรกของเราก็คือ
จ้ะ
อ่า
03งวดนี้นี่3773 2772อ่าผู้ใดมักกลับหรือไปถือกับเลขเด่นเลขตายผู้ใดก็ก็ตัดออกได้
อืม ครับ
อ่ามันก็สิเหลือน้อยตัวลง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าลงทุนอยู่
ค่ะ
อืมแต่ว่าก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังใส่สติดีๆก่อนสิลงทุน
เลขสองหาง
เพราะว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่หายากส่วนสิไปขุดมันได้ลางคน
หายากครับ แมน
อ่า
บัดนี้มีคอมเมนต์หนึ่งเด้ออ่ามาคอมเมนต์ในบุญนำโชคอ่ะ เพิ่นว่าเพราะมันแตกต่างกันทั้งสี่แล้วเพราะว่าสามเจ็ดเจ็ดสามสองเจ็ดเจ็ดสองตัววิ่งหกเนี่ย เอามาใส่ข้างหน้าได้บ่ครับว่าซั่นดิ
โอ้นี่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 
อ่า
นี่น่าสนใจแล้ว คอมเมนต์ได้ดีมากนะ
อ่า ครับแมน
อ๋อ
แล้วแต่เจ้า
อ่า
บัดนี้แล้วแต่เจ้าเลยเจ้าสิเอามาใส่ทั้งหน้าหรือสิไปใส่ทั้งหลังตามสะดวกหรือเปลี่ยนเจ็ดอ่าสามเจ็ดหกยังสี่ก็ได้หกสามเจ็ดยังสี่ก็ได้ก็ถือว่าสวยงาม
อืม เป็นหก อ่า อ่า
อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ก็ถือว่า
ครับ
ที่มันยังบ่ออกนี่ก็ถือว่าเป็นปริศนาเลยล่ะ
ครับ เป็นปริศนา
อืมเป็นปริศนาให้เฮาคิดล่ะนี่บ่แน่นี่ออกมาหกสามเจ็ดจังเสีย
ครับ
มันก็เปลี่ยนไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนไปได้
ครับ
เอาง่ายๆว่าเลขน่ะยืนหมุนอยู่หันหกคนบ่มีผู้ใดว่าลูกปิงปองลูกใดสิตกลงไป
โอ้ยบ่รู้เลย
บ่รู้เลย เพราะฉะนั้นนี่ก็อย่าให้เสียหลาย
ครับ
เนาะบ่าวเชียงก็บ่แม่นเทวดาเด้
บ่ครับ
เออบ่แม่นเทวดาเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนทางช่องนำเสนอเอาทางช่องเป็นหยังค่อยเอาคลิปมานำเสนอนำเสนอเพราะหยังนำเสนอเพราะให้เอาไปเปลี่ยนแนวทางไปวิเคราะห์ซอยกัน
ครับ
อืมบ่แม่นว่าเอาไปซื้อแล้วเด้อจัดเต็มเลยไปลอยเขาเมียซื้อเลยบ่ได้ว่า อันบางหัน ให้ใช้สติดีๆคันมักคันชอบ เขากับฝันเขากับหยังเจ้าของก็ค่อยว่ากันไป
ครับ
เอ่อคันบ่เข้ากับฝันคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน
ครับ
เออแต่ว่าชีวิตถ้าสิถามว่าชีวิตบ่าวเซียงน่าสงสาร ชีวิตเราน่าสงสารเราเป็นบ่าวเซียงยอดกตัญญูเลยก็ว่าได้
ครับผม
อืมเพราะว่าดูแลยายเนี่ย ถึงเจ้าของสิสติจั่งซั้นก็แล้ว แต่บ่เคยถิ่มบ่เคยปายาย
ครับ ครับ
อ่าก็เฮ็ดอิหยังอยู่กับยงกับยายคือว่ามี FC ฝากเงินมาให้500บ่
อ่าแม่นแม่นมี FC FC ใจดีครับ FC บุญนำโชค ใจดี ถามมาสิออกซื้อบอกกับบ่ออกครับ แค่บอกว่าทางจากทางขอนแก่นเนาะครับผม อ่า
อืม
บอกว่า เอาไปให้บ่าวเสี่ยงแหน่ฝากเงินไปให้บ่าวเสี่ยงห้าร้อย
อืม
ครับผม
ก็คือเอาจั่งซี้เงิน500เอาไปให้เพิ่นมื้อเพิ่นปล่อยเลขสามตัวก็ได้ตั่ว
แมนแมนผมผมคิดว่าจั่งซั้น
อืมให้เพิ่น อ่าบ่แม่นว่าไปซื้อเลขเพิ่นนี่ความหมายก็คือเอาไปให้มื้อนั้นก็คือสิบ่เสียเวลา
แมน
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกบ้านใกล้กัน
ครับครับ
เรือนข้างกันคันเห็นเลามายามใดข้อสำคัญเลาสิมาตอนใดนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
เออลางมื้อไปตึกปลาแต่เช้าเท่าค่ำอืมได้ปลาขาวสองตัวลางมื้อ
เว้าถึงตึกป่า
เอามาป่นสู่ยายกิน
เว้าถึงตึกป่าเคยถามแล้ว อ่า คลิปแรกๆ เพิ่นบ่ได้ใช้แหตึกนี่น่ะ
เอาใส่อิหยังวะ
เพิ่นใช้มือเปล่าใช้มือเปล่าในการจับปลาลงไปในห้วยใดห้วยนั่นเต็มคลองว่าซั่น
ครับผม
เอาไหม
เอาบ่เอาบักนาวใส่จั่งใด
อ่าห้วยใดห้วยนั่น เอาบักนาวใส่ลงไปในของ
อืม
อ่า ใส่ลงไปในของปั๊บก็คือไปจับปลามือเปล่าได้เลยได้เต็มของว่าซั่น
ฮ้วยสร้างว่าแต่คือเปลี่ยนแต่บักนาวแพงแท้เนาะบาดนี้ต่อไปนี่
อืม
เอาบักนาวนี่คือเอาเป็นเคสเอาบักนาวใส่ในของไว้
แม่น
แล้วก็พายของลงไปหางุมเลยงุมมือเปล่านี่
อ่าแม่นงูมือเปล่าเพิ่นว่า
ที่จริงแล้วนะเราเป็นคนมีความสามารถในงุมปลาซื้อดอกบักนาวบ่น่าสิเกี่ยวดอก
อืม นั่นแหละครับ
เอ่อคันสินำเสนอว่าเอาบักนาวใส่ของนี่ย้านบักนาวแพงอยู่ดอกต่อไปนี่
อืม
อันนี้ก็แพงแพง
เออเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ถือว่าบักนาวนำโชคเราเราก็เลยเอาบักนาวใส่ของไปเนาะ
ครับ ครับ
เอาที่นี่เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็อ่าแอดจะสิจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเพิ่นได้เลขบ่าวเชียงนี่ได้เลขสามตัวตัวใดเนี่ยเนาะ
ครับ
เฮาค่อยไปติดตามกันอีกที่หนึ่งว่าอีกสามมื้อ
ครับ
นับจากมื้อนี้ไปถึงสองมื้อ
ครับ
อ่า
ประมาณสามมื้อ
แต่แต่ว่าก็บ่แน่นอนดอกคันพ่อเรายามใดเราเราได้เราก็ให้โลดนะมันบ่แน่นอน
สามมื้อสี่มื้อนี่ละ นั่นละ ก็คือผมก็
เอาง่ายๆตั้งแต่หลังจากมื้อนี้ไปเนี่ยอย่าพลาดติดตามไว้
นะแมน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 ครับผม
อ่าเขามาติดตามไว้ เขามาเบิ่งซื่อๆเบิ่งคลิปนี้แล้วให้ติดตามไว้
ครับ
อ่าคันอยากรู้เร็วก็ผู้อยู่ข้างเฮียนนั่นล่ะผู้อยู่ใกล้กันนั่นล่ะค่อยสิสามารถถ่ายทำให้พ่อพี่น้องเบิ่งได้เร็วแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมอยู่ไกลอยู่ก็สิอาศัยมาสัมภาษณ์
ครับ ครับ
อ่าทั้งบุญนำโชค แล้วก็ลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็สิรู้ซ่าแน่เนาะ
ครับผม ครับ
อ่าก็ตามนี้แหละครับพ่อพี่น้องก็สิขอสรุปเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายน2565เลขบ่าวเซียง03อ่ เลขให้งวดนี้ก็คือสามเจ็ดกับเจ็ดสาม
ครับ
สองเจ็ดกับเจ็ดสองเน้นไปที่สองเจ็ดครับ ผู้มักวิ่งมักเมื่อยคือวิ่งหกตัวเดียว
ค่ะ
แขนแขนผู้ใดสิไปประกอบกันจังไดเอาหกมาใส่ตัวใดกะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนที่สิวิเคราะห์ไปตั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นอ่าการลงทุนนี่มันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็ให้วิเคราะห์กันดีๆก่อนสิลงทุน
ครับ
อืมเนาะ
ครับผมครับ
อาจังไดก็ฝากไว้แน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง เนาะอาสำหรับคลิปนี้ก็ก็ที่จบการนำเสนอซ้ำนี้เนาะ
ครับครับ
อาจังไดก็ขอบคุณ FC หลาย ๆ ครับขอบคุณสุภูสุคนครับขอบคุณคุณน้ำโชคหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับผมครับ
ๆครับ